โตโน่โดนแฉอีก เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกพร้อมภาพประกอบซบขาเทรนเนอร์สาว มีเรื่องให้ขาเผือกได้ใส่ใจเพิ่มอีกแล้วสำหรับกรณีดราม่าของนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินกับความสัมพันธ์รักสี่เศร้าจนกลายเป็นเรื่องราวที่หลายคนต่างให้ความสนใจ ล่าสุดเพจดังอีเซียยม เอส เอส สอง ก็ได้เผยข้อมูลพร้อมภาพถ่ายประกอบเล่าถึงเรื่องราวที่อ้างว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ก่อนหน้าก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายๆกันกับเทรนเนอร์ส่วนตัวคนหนึ่ง ซึ่งเนื้อหาใจความมีอยู่ว่าไหวยะยะมึงงงแรงมากกกก ไม่ไม่ใช่คนเดียวที่หลงไปติดกับโตโน่ก่อนหน้าไม่ประมาณกลางปีที่แล้วโตโน่ก็มีไปจีบเทรนเนอร์ส่วนตัวนางหนึ่งขายฝันอยากมีครอบครัวชอบอยากคบด้วย ชวนทำธุรกิจขายอาหารคลีนจะชวนไปดูบอลที่อังกฤษออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมดมีการชวนไปนั่นนี่ไปกินข้าวไปเดินเที่ยวห้าง หนักเข้าวันหนึ่งอยู่ในรถกำลังจะไปกินข้าวจู่ๆโตโน่กอดเทรนเนอร์สาวคนนี้เฉยแล้วก็พร่ำเพ้อว่าอยากคบกับเทรนเนอร์สาวชอบแต่เทรนเนอร์สาวนางนี้ไม่เล่นด้วยไม่หลงคารมด้วยก็บอกทำงี้ไม่ได้พี่มีแฟนแล้วนะโตโน่ก็ระบายออกมาบอก เขากับนิชามันเป็นไปไม่ได้คบไปเรื่อยๆความฝันของเรามันคนละอย่าง นิชาอยากโกอินเตอร์นิชาไม่อยากแต่งงาน เคยคุยกันว่าถ้าวันหนึ่งน้องเจอใครก็ไปได้เลยจะไม่รั้งอนาคตน้องเอาไว้ ความรู้สึกไม่ได้รักนิชาแล้ว และก็ขายฝันกับเทรนเนอร์สาวอยากมีครอบครัวอายุก็ขนาดนี้แล้วอยากสร้างครอบครัว และแบบชอบ skinship เออาจับกอดอยู่ในยิมเลยนะเทรนเนอร์สาวนางก็อดทนนะเพราะโตโน่ลงคอร์สไว้ train train ให้มันจบจบไป คือเทรนเนอร์สาวนางก็ดังอยู่นะมีคนมาจีบเยอะหล่อๆรวยๆกว่าโตโน่มีมาขายขนมจีบตลอดพชมันคงคิดว่าเป็นดาราใช้ความเป็นดาราเข้าหาพยอทุกคนคงจะง่ายหมดเทรนเนอร์สาวบอกโตโน่เป็นคนดูแลดี take care ดีมากถ้าใจไม่แข็งคงหลงไปกับภาพที่โตโน่สร้างแสดงให้ดู และภาพนี้โตโน่ก็ขอซบลงที่เขาบอกขอพี่อยู่แบบนี้สักพักหนึ่งได้ไหมประมาณว่าเหนื่อยล้ามากอยากได้เธอเป็นที่พักใจเธอเท่านั้นคนเดียวที่ทำให้พี่สบายใจ ขอเสริมพวกมึงไม่ต้องใช้ให้กรุไปขุดเทรนเนอร์จ้า นางมีแฟนมีครอบครัวต้องให้เกียรติแฟนคนปัจจุบันเขานะพวกมึงกรุเอามาเล่าให้ฟังเสยๆ